แบบบางทีบางคนอย่างเงี้ยโตมาเอ่อเจอเวอร์ชันที่ว่าพ่อแม่ด่าเก่งมากพ่อแม่ทะเลาะกันแล้วก็ชอบพูดจามาแบบเอ่อมาชิ่งมาโดนเราอย่างเงี้ยหนูเกี่ยวอะไรด้วยหนูผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วพ่อแม่แม่งถูกเสมอเลยเนาะอย่างเงี้ยตีอีกแล้วตีอีกแล้วผิดตลอดดังนั้นเขาผิดตลอดความเคยชินของเขาจิตใต้สำนึกของเขาก็จะกลายว่ากูผิดผิดไม่ได้แพ้ไม่เป็นผิดไม่ได้อยู่เงี้ยเพราะว่าอะไรเมื่อไหร่ที่เขาไปโตแล้วไปเจอสภาพแวดล้อมที่เจ้านายด่ากูมาหรือเพื่อนร่วมงานนินทากูมากูรู้สึกว่าเอ่อทำให้ฉันแพ้นะแพ้ในที่นี้ก็คือเขาไม่ยอมรับในตัวฉันนะดังนั้นเวลาไปเจอสถานการณ์เหล่านั้นมันเหมือนจี้แผลที่เขามีกลายเป็นคนแบบลาออกเก่งมากเลยแบบเหมือนแบบชีวิตนี้ทำไมแบบเปลี่ยนงานบ่อยทำไมที่ทำงานไม่ดีเลยคะโทรมาหานิกกี้อย่างเงี้ยสุดท้ายมันไม่ได้แก้ที่ทำงานเว้ยคุณเจนมันแก้ที่ตัวเขานั่นแหละที่ว่าตัวเขาเป็นคนที่แบบโดนอะไรนิดหน่อยหน่อยก็ไม่เอาละไม่เอาละเพราะว่ามันจี้แผลเขาไงเอ่อบังคับลูกเกินไปจนทำให้ลูกรู้สึกว่าไม่รักแม่ไม่รักเหรอหรืออะไรเงี้ยเขาตีความจากพฤติกรรมเราเขาไม่ได้ตีเจตนาข้างในเราได้นะ เขาก็จะรู้สึกว่าแม่ไม่รักฉันแล้วนิกกี้ก็ต้องมานั่งแก้ปมให้กับคนเหล่านี้ที่แบบเข้าใจผิด